สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nicha Tarot นะคะ มาพบกันอีกแล้วเนาะสำหรับวันนี้เราจะมาเปิดไพ่ทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ เดือนแห่งความรักนะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ ก็จะได้แก่ผู้ที่เกิดวันที่ 24 กันยายนนะคะ จนถึงวันที่ 23 ตุลาคมนะคะ โดยช่องเรานะคะจะยึดตามหลักตะวันตกนะคะ ดังนั้นการแบ่งวันที่แบ่งราศีอะไรจะไม่ตรงกับของไทยนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวผู้ที่เข้ามาชมนะคะ ก็สามารถดูได้ข้อมูลต่างๆ จากตรง description box ด้านล่างผู้อ่านจะใส่รายละเอียดไว้ให้นะคะ การอ่านวันนี้นะคะจะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ดังนั้นมันจะไม่ใช่ดวงของทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าจะไม่ตรงกับใครเลยนะคะ ดังนั้นอย่า take serious นะคะ ดังนั้น อย่า take serious แล้วก็รบกวนใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆนะคะ แต่สำหรับใครที่อยากจะรับฟัง หรือว่าอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถติดต่อผู้อ่านได้นะคะ แอดไลน์จาก ที่ผู้อ่านจะใส่ไว้ใน description box ด้านล่างนะคะ ก็สามารถแอดไลน์แล้วก็ทักผู้อ่านมาได้เลยนะคะ จะรีบตอบให้ทันทีเลยค่ะ สำหรับการอ่านของเรานะ เราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 part นะคะ part แรกนะคะจะเป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน part ที่ 2 จะเป็นคนโสดนะคะ แล้วก็ part ที่ 3 ก็คือเป็นคนมีคู่นะคะ โอเคเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็ไปเริ่มกันที่ คน ราศีตุลคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันก่อนเลยนะคะ เรามาดูสถานการณ์ของ คุณราศีตุลกันก่อนเนาะคุณตุลที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะอ๋อต้องขอชี้แจงอย่างนี้ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่า อาจจะเป็นลัคนาราศีถึงแม้ว่าจะเป็นราศีตุลในแบบโหราศาสตร์ตะวันตก แต่ว่าถ้าสมมติใครที่ ไปดูลัคนาแล้วลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ที่มันตรงอยู่ในราศีตุลคุณเองก็สามารถดูได้นะคะ ไม่ว่ากันนะจ๊ะ โอเค เรามาดูสถานการณ์ของคุณตุลนะ ชาวราศีตุลคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ขอดูสถานการณ์ตอนนี้หน่อยจ้า10 เหรียญเหมือนบางคนเป็นครอบครัวกันด้วยซ้ำเหมือนอยู่ด้วยกันด้วยหรือเปล่า Nine of Chalice Four of Wands Two of Wands และ Four of Chalice โอเคนะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนดูเหมือนว่าสถานการณ์ของคุณตอนนี้คุณทั้งคู่อยู่ด้วยกันแล้วด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าอะไรเพียงแต่ว่าคือมันมีความเป็นครอบครัวกัน10เหรียญ4ไม้ แต่มันขึ้นเป็น Nine of Pentacles อยู่ตรงนี้นะ มันยังคงไม่มีความชัดเจน เหมือนคุณรู้กันอยู่สองคนนะว่าคุณแบบคบกันนะ มีความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งมากกว่าคำว่าเพื่อนหรือแฟนอะ แต่ทีเนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่สามารถเติมเต็มอะมันไม่ได้เติมเต็มเพราะอะไร เพราะมันมีใครคนใดคนหนึ่งในเนี้ยดูแบบไม่ enjoy แล้วกับความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ แล้วทีเนี้ยแต่อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ คือฝ่ายหนึ่งอ่ะเฉยๆ ไม่ได้กระตือรือร้นที่จะแบบ take action ที่จะชัดเจน แต่ในขณะที่อีกคนนึงอ่ะพยายามที่จะแบบ เอ๊ะ แบบอยาก จะชัดเจนในความสัมพันธ์อ่ะ คือเหมือนจากหน้าไพ่คือก็อยู่ด้วยกันแล้วอ่ะ เพียงแค่ไม่ได้แบบว่าเปิดตัว แต่ทำไมเขาถึงไม่แบบพยายามที่จะแบบทำให้คนอื่นรู้อ่ะ คือแบบ จะบอกว่าไง ความต้องการไม่ตรงกันหรือเปล่าอะไรแบบนั้นได้อะค่ะ คือใครบางคนเนี่ย อีกคนนึงคิดว่า อยู่แบบนี้ก็ดีอยู่แล้ว ไม่เห็นต้องวุ่นวาย ไม่เห็นต้องป่าวประกาศให้ใคร ในขณะที่อีกคนนึงคือ ไม่คนอื่นต้องรู้นะอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ เราไม่ได้คบกันแค่สองคนอะไรแบบนี้ เรามีสังคมอะไรประมาณนี้นะคะ ดูอิน ดูอินจังเลย <laughs> ผู้อ่านดูอินจัง ทีเนี้ยนะคะสำหรับชาวราศีตุลในสถานการณ์ตอนนี้มันก็เลยเป็นว่า เป็นความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างหน่วง เพราะอะไร คือจะสุขก็สุขไม่สุด จะทุกข์ก็ทุกข์ไม่สุดนะคะ เพราะมันก็ยังรับรู้ถึงการเป็นครอบครัวกันอยู่ รับรู้ถึงความสุขที่มีเวลาที่มีอ่ะ คือเวลาอยู่ด้วยกันอ่ะ คุณทั้งคู่มีความสุขมาก แต่เมื่อไหร่ที่ห่างกันไปปุ๊บ มันจะมีปัญหาทันทีนะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ย มันจะแบบเหมือนบางคน คือเหมือนอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายที่รู้สึกมากกว่า หรือฝ่ายที่ take action อ่ะ จะรู้สึกแบบ เอ๊ะ เขาจะไปมีใครไหม เขาจะมีใครไหม เขาแบบไม่ได้ออกตัวว่าเขามีแฟนแล้ว เขาจะไปทำแบบนี้กับใครอีกหรือเปล่า จะทำแบบที่ทำกับเราไหมนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ คนนึงนิ่งเฉยกับอีกคนนึงคือพยายามที่จะหาพื้นที่หรือหาสถานะให้ตัวเองนะคะ มันเป็นแบบนี้เนาะ งั้นเรามาดูในฝั่ง ของคนที่คุณตุลกำลังดิวด้วยสิคะ ว่าเขาเป็นยังไงเขาคนเนี้ย Queen of Pentacles ดูเหมือนเขาจะ มีใครบางคนที่เขา มีติดต่อสื่อสารหรือว่า support กันในเรื่องของการเงินนะ Temperance เป็นการไปไปกับ กับความสัมพันธ์นี้ Ten of Chalice คุณเดียวกับคนที่มีครอบครัวแล้วหรือเปล่า Nine of Wands เขาคนนี้ค่อนข้างที่จะหนึ่งคือถ้าสมมติเขาไม่ได้มีคนที่เขาดิวด้วยอยู่แล้ว คนที่เป็นครอบครัวจริงๆของเขานะ เขาคนนี้อาจจะโฟกัสในเรื่องของครอบครัวที่เป็นพ่อแม่และครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มี Nine of Wands ขึ้นเขาค่อนข้างที่จะ โฟกัสไปในเรื่องของงานของเงินมากกว่านะคะ เขากำลังเหมือนคนที่กำลัง หางานอะเป็นคนที่กำลังเหมือนแบบรอคอยการตอบกลับมาหรือว่าอะไรเงี้ยแต่เขาคนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนที่ มีนารีอุปถัมภ์ถ้าสมมติเป็นกรณีผู้ชายหรือไม่ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะมีคนที่คอยอุปถัมภ์ในเรื่องด้านการเงินอยู่นะคะจะเป็นลักษณะของเป็นผู้หญิงเนี่ยแหละที่ดูแลในเรื่องการเงินจะหมายถึงแม่ญาติผู้ใหญ่หรือแม่บางรายจะเป็น ในทางที่ร้ายที่สุดเนาะก็คือภรรยาของเขาเพราะว่าเขามันมี Ten of Chalice ขึ้นมาเขาคนนี้อาจจะมีคนที่ดิวด้วยอยู่แล้วที่ไม่ใช่คุณคนที่ เขารู้สึกว่า มันไปจากกันไม่ได้สักทีอ่ะ ประมาณนั้นนะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะตอนนี้เขาก็ยังรู้สึกว่ายังชอบคุณแหละคือยังปล่อยคุณไม่ได้มี The Temperance ขึ้นมา ใน Ten of Chalice ตัวนี้10ถ้วยอาจจะหมายถึงคุณด้วยก็ได้ในความรู้สึกที่เวลาอยู่กับคุณเขารู้สึกเหมือนเป็นครอบครัวนะคะแต่ขณะเดียวกันมันยังมีคนคนนี้ที่อยู่เนี่ยคือมันยังไม่สามารถบอกได้ว่าเขาคนนี้เป็นใครแต่ว่าค่อนข้างจะมีอำนาจในการตัดสินใจของเขาค่อนข้างเยอะนะคะ โอเคงั้นมาดูความสัมพันธ์ในโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลสิคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นยังไง The World จะได้รับอะไรบางอย่างจะได้รับการติดต่อกลับมาจากคนคนนี้ Nine Five of Chalice The Hermit Seven of Chalice สำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะดูเหมือนมันจะมีการ จบลงของความสัมพันธ์นะ จากหน้าไพ่เนาะ The World ความสมบูรณ์การจบลงแบบสมบูรณ์เพราะอะไรเพราะมันมีไพ่ห้าถ้วยขึ้นมาไพ่5ถ้วยคือไพ่ของการที่เราคิดถึงอดีตนะคะยังนึกเสียดายอดีตอยู่นั่นหมายถึงอะไรมันจะมีการจบลงซึ่งมันทำให้เราค่อนข้างจะเจ็บปวดอยู่พอสมควรทำให้เราเข้าสู่โหมดเงียบใส่กันนะเป็นคน โหมดเงียบที่เข้ามาอยู่ในตัวเองแล้วก็คิดมากกับตัวเองนะคะ Queen of Chalice ออกมายืนยันว่าค่อนข้างที่จะ คิดเยอะนะคะเป็นคนคิดมากในความสัมพันธ์นี้ในเดือนนี้นะคะในเดือนกุมภาพันธ์เนาะสำหรับคนตุลที่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะดูเหมือนว่า คุณจะต้องจบความสัมพันธ์กับคนที่คุณดิวด้วยอะ จบความสัมพันธ์กับคนที่คุณดิวด้วยมันมีการ บล็อกกันหรือไม่การที่แบบกลับมาอยู่ในโหมด safe zone ของตัวเองแล้วไม่ได้ติดต่อกันนะคะถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงสิ Five of Chalice แต่รู้สึกว่าตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้เลยอะเพราะว่าเขาเองอะ ก็ดูแบบไม่ได้สนใจคุณอะแล้วเขาดูเหมือนมีตัวเลือกค่อนข้างเยอะนะคะที่เข้ามามันก็เลยทำให้คุณเครียดคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับการตอบสนองเหมือนอย่างเคยๆนะคะ Queen of Chalice ขึ้นมาเขาอะก็รู้สึกคิดถึงคุณรู้สึกว่าคุณก็เป็นคนดีคนหนึ่งที่ เขาอยากจะได้มาอยู่เคียงคู่แต่ทีเนี้ยด้วยความสัมพันธ์อะไรบางอย่างด้วยเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณทั้งคู่ต้องจบลงอาจจะเป็นในเรื่องนี้แหละเรื่องที่เขาอาจจะมีใครที่ จริงจังด้วยหรือว่าคนที่เขาเลือกไปอย่างเงี้ยนะคะมันจะทำให้เกิด สถานการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะสถานการณ์ที่จำเป็นจะต้อง take a break หรือว่าจบกันไปนะงั้นเรามาดูสิคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรคุณทั้งคู่คะ3ใบค่ะ Two of Pentacles มันไม่จบอ่ะ มันเหมือนจะจบแต่มันไม่จบ คนหนึ่งทุบกำแพงคนหนึ่งปิดกั้น มันไม่จบนะคะความสัมพันธ์เนี้ยต่อถ้าสมมุติมันมีใครคนหนึ่งเดินออกไปจากความสัมพันธ์มันจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่ยื้อไว้นะคะคนหนึ่งคือแบบเจ็บปวดอะไม่อยากจะ พอถ้าเป็นคุณนะเป็นคนที่เลือกเดินจากไป พอคุณกลับมาคุณกลายเป็นคนคนนี้เป็น Five of Swords คนที่เจ็บปวดหัวใจคนที่แบบพอแล้วซึ่งความรู้สึกทั้งหมดปิดประตูหัวใจตั้งกำแพงขึ้นมาเขาจะกลับมาเพื่อที่จะทุบกำแพงของคุณอะไพ่อยากจะบอกคุณแบบนี้แล้วมันความเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่จบเพราะอาจจะหมายถึงว่าคุณทั้งคู่อาจจะเป็นเนื้อคู่กันหรือว่ายังใช้กรรมกันไม่หมดนะคะมันจะมีการกลับมาของเขาอยู่นะกลับมาเพื่อที่จะทลายกำแพงของคุณที่คุณสร้างขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อคงต้องมาติดตามกันเดือนหน้านะคะสำหรับสถานการณ์เดือนนี้คือ จะมีการจบแล้วก็จะมีการกลับมาคือจบไปไม่นานแล้วก็กลับมาเพื่อที่ว่ากลับมาดึงคุณกลับไปเหมือนเดิมเพราะว่าอะไรคุณคือ10เหรียญของเขานะคะคือดูFour of Wands ของเขาคือครอบครัว คือสิ่งที่ควรค่าแก่การอยู่กับคุณ คือควรค่าแก่การมีไว้ข้างๆอ่ะ คือเขาจะไม่ยอมเสียคุณเอาง่ายๆต่อให้คุณเป็นคนเลือกเดินจากไปต่อให้คุณจะปิดโหมดบล็อกเขาอะไรก็ช่างนะคะเขาไม่สนใจนะเขาจะกลับมานะคะโอเคสำหรับชาวราศีตุลทีนี้เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ คนโสดชาวราศีตุลกันเลยนะ คนโสดชาวราศีตุล คนโสดชาวราศีตุลจะเป็นยังไงกันจ๊ะ เดี๋ยวสับไพ่ให้คุณคนโสดสิคะ คนโสดชาวราศีตุล Judgment รอคอยการกลับมาของใครล่ะจ๊ะหรือว่ารอคอยรักแท้ The World รอคอยคนรักเก่า คุณ <laughs> Nine of Wands ใช่ค่ะชัดเจนมากเลยรอคอยการกลับมาของคนเก่า คุณโสดเพราะอะไร คุณโสดเพราะคุณรอคุณกลับมา <laughs> นะคะ สถานการณ์ของคุณตุลนะ ตอนนี้คือคุณเหมือนคุณกำลัง อยู่ คือโสด เพราะว่ารอโสดเพื่อรอใครคนใดคนหนึ่งนะ มี The World เกิดขึ้นมี Judgment นะ ความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้ว รอการกลับมาแก้ไข กลับมาเคลียร์นะคะ กลับมาเริ่มความสัมพันธ์กันใหม่นะคะ The Nine of Wands Two of Swords แล้วก็ Two of Wands นะคะ การรอคอยคนที่เคยทำให้คุณเจ็บช้ำมาก่อน ใจหนึ่งก็อยากรอ ใจหนึ่งก็ไม่อยากรอ แต่ดูเหมือนว่า จะเทไปในทางรอมากกว่านะคะ ตอนนี้คุณกำลังรอใครบางคนอยู่ รอให้เขากลับมา งั้นมาดูสิคะว่า คนที่คุณรอเนี่ย หรือว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นยังไง Strength คนรักเก่า อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ได้นะ Four of Chalice สี่ถ้วย เขามีครอบครัวแล้วหรือเปล่าอะ The Temperance Ace of Wands Six of Chalice ชัดเจนว่าคนที่สถานการณ์ที่ผ่านมาก็คือเรื่องของคนรักเก่าเลย เขากับคุณเคยมีอดีตร่วมกันที่ยาวนานค่อนข้างยาวนานนะคะ แต่ทีนี้ถามว่าทำไมมันถึงจบลง เพราะใครบางคนในที่นี้ไม่ยอม take action อะไรเลย เหมือนเป็นคนที่บ้างานอะ Four of Chalice ขึ้นมา คุณตาอ้วนคนนี้นะคะ ไม่ได้สนใจเลยนอกจากสนใจตัวเองนะคะ เป็นใช้ชีวิตเบื่อเบื่อความสัมพันธ์อาจจะเป็นเพราะว่ามันยาวนานมาแล้ว มันยาวนานมันต้อง อาจจะเป็นเขาเบื่อในการที่จะต้องยอมให้คุณ เพราะว่าอะไร การที่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาหมายถึงว่าคนที่คุณอยู่ด้วยเขายอมคุณนะคะ ทีนี้พอมันยอมกันมากๆนานๆไปมันจะรู้สึกเบื่อหน่ายว่า เอ๊ะทำไมฉันต้องยอมอีกแล้วทำไมฉันต้องยอมอีกแล้วนะคะ เขาก็เลยเหมือนพยายาม healing ตัวเอง พยายามหาคุณทำให้ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าด้วยการอะไร ด้วยการไปหา ทำอย่างอื่น ไปโฟกัสในเรื่องของงาน ไปหา passion อย่างอื่น หรือไม่อาจจะไป เดินจากคุณไปเฉยๆ เพียงแค่ว่ารู้สึกเบื่อค่ะ นะคะ แต่ว่า เขาคนนี้นะยังมีความรู้สึกดีๆให้คุณนะ ก็คือไม่ได้เชิงว่าอยากจะไปหรือว่าอะไรขนาดนั้น แต่ว่าแค่รู้สึกว่า มันเบื่อในความสัมพันธ์ ก็เลยอยากจะหา passion อย่างอื่น ไปหา passion อย่างอื่น แต่ว่าไม่ได้คิดว่าจะไปแล้วไปเลย ไปแล้วก็รอการกลับมา ไปแล้วก็จะกลับมา คือขอ take a break เพื่อที่จะแบบ เคลียร์ตัวเอง เคลียร์พลังงานลบๆที่มันมีอยู่ในใจอะค่ะ ขออยู่กับตัวเองสักพักอะไรประมาณนี้นะคะ งั้นเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณคนโสดสิคะจะเป็นยังไงนะช่วงนี้ ก็เลยเป็นว่าคุณตอนนี้ก็เลยโสดรอเขานะ ไม่ได้โสดจริงๆหรอก โสดบางคราว Queen of Chalice นะคะ สถานการณ์ <coughs> Seven of Wands นะ Three of Chalice <coughs> ขอโทษค่ะ Ten of Wands และ King of Pentacles นะคะ ความสัมพันธ์ในช่วงเดือน กุมภาพันธ์นี้นะคะสำหรับชาวราศีตุลนะ คนโสดนะคะ เขาจะมีการกลับมาของใครบางคนนะคะ กลับมาแบบ ปุบปับกลับมาแบบอยู่ๆก็กลับมา เขารู้สึกว่าคุณนะคือผู้หญิงที่ อ่อนโยน มีความเป็นแม่ของลูก สามารถดูแลเขาได้นะคะ เวลาอยู่กับคุณเขารู้สึกแบบเหมือนได้รับการ healing อะค่ะ เหมือนพอไปแล้วอะไปตระหนักแล้วไปเรียนรู้แล้วว่าแบบการไม่มีคุณอยู่ด้วยมันลำบากจังไม่มีคุณดูแลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้ว Seven of Wands เขาก็เลยจะกลับมา แต่ทีนี้การกลับมาของเขานะเขาจะเริ่มคิดหนักตรงที่ว่าอะไร Three of Chalice มันมีคนเข้ามาหาคุณค่อนข้างเยอะนะคะ มีอาจจะแบบเห็นคุณไปปาร์ตี้ไปสังสรรค์หรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็เลยกลัวว่าจะมีใครเข้ามามาแย่งตำแหน่งของเขามาแทนที่เขาดังนั้น เขาก็เลยกลับมาเพื่อที่จะมาเนี่ยเปิดประตูหัวใจคุณอีกรอบนึงนะ เหมือนจะกลับมาทวงสัญญาทวงพื้นที่ของเขานะคะ Ten of Wands ขึ้นมาเขารู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันยากลำบากมันไปกันยาก แต่เขาเองอ่ะก็พร้อมที่จะไปด้วยนะเขาไม่พร้อมที่จะปล่อยคุณนะคะ เขายังอยากมีคุณอยู่นะ King of Pentacles เขาจะอาจจะออกมาเสนออะไรบางอย่างให้คุณเสนอข้อเสนออะไรบางอย่าง เพื่อที่จะให้คุณกลับมาอยู่กับเขานะคะ แต่ถามว่า ความสัมพันธ์มันจะไปอย่างรวดเร็วไหมไม่เร็วเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า King of Pentacles อ่ะเขานิ่งๆอ่ะคนที่คุณอยู่ด้วยอ่ะจะเป็นคนที่ไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่ เป็นคนที่นิ่งๆดูแบบ อ่านใจไม่ออกอ่ะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่มีความสม่ำเสมอนะ King of Pentacles ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้ แต่ขณะเดียวกัน ถ้าเขาเลือกที่จะรักใครแล้วเขารักจริงนะคะสำหรับ คนที่เลือกสำหรับคนโสดนะ มันจะมีการกลับมาของคนเก่า คนที่คุณรอคอยนั่นแหละ เขาจะกลับมาหาคุณจริง ๆนะคะ แต่ว่าคุณน่ะดูไม่ได้แบบ จะโสดคุณไม่ได้แบบ จะ เหลือพื้นที่ไว้ให้เขาแค่คนเดียวนะ คุณรอก็จริง แต่ว่าคุณเปิดโอกาสเพราะอะไรคุณมี Three of Chalice คุณออกไปเที่ยวไปทำตัวให้มีความสุขนะคะ ซึ่งมันก็เลยทำให้เขาเกิดการระแวงคุณขึ้นมานะ ถ้าเขาไม่อยู่เขากลัวคุณมีคนอื่นอะไรประมาณนี้ ทีนี้นะคะ เรามาดูสิคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไร ชาวราศีตุล The Lover มันเป็นความรักที่ถูกลิขิตมา King of Chalice King กับ Queen นะคะไพ่คู่กัน คุณถูกกำหนดมาแล้วให้อยู่ด้วยกันนะ The High Priestess เขาค่อนข้างที่จะหลงไหลคุณนะ เพราะว่าคุณมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่าง ที่เขารู้มันตัดกันไม่ขาดอ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ คือโอเค ถ้าอยู่ด้วยกันมันอาจจะแบบ อาจจะเหมือนเป็น toxic แต่พอห่างกันปุ๊บอ่ะ มันไม่รู้มีแรงดึงดูดอะไรที่มันดึงดูดเขาให้กลับมานะคะ ถามว่า ในความสัมพันธ์นี้มันจะชัดเจน มันจะได้กลับมา commit กันไหมนะคะ มันอาจจะยังต้องเลือกอยู่นะคะ มันอาจจะยังไม่ได้ว่า จะกลับมาแบบเป็นแฟนกันเหมือนแต่ก่อนนะ มันจะกลับมาแล้วก็เหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นระยะแบบทดลองงานอะเหมือนเป็นระยะทดลองงานใหม่นะคะ มันจะมีการ เฝ้าระวังเฝ้ามองดูประเมินสถานการณ์ประเมินว่ามันจะไปกันรอดไหมถ้ากลับมารอบนี้นะคะแต่เขาจะกลับมาแบบ เนี่ยมายื่นความรู้สึกดีๆให้กับคุณมายื่นข้อเสนอบางอย่างให้กับคุณยื่นข้อเสนอให้คุณกลับมาอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าคือเหมือนอย่างที่บอกคุณกับคุณเป็นคู่กันนะฟ้าลิขิตมาแล้วแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนเป็นบททดสอบของโชคชะตาที่ทำให้คุณต้อง separation หรือว่าอยู่ห่างกันไปนะคะเพื่อที่จะให้รับรู้ว่าสิ่งที่พวกคุณการที่พวกคุณมีกันและกันอยู่มันดีแค่ไหนนะคะโอเคสำหรับคุณคนโสดที่ไม่ค่อยโสดสนิทก็ประมาณนี้นะคะโอเคเราไปต่อกันที่คนมีคู่กันเลยนะคะสำหรับคนมีคู่นะ ชาวราศีตุลนะขอดีๆหน่อยนะ ไม่อยากอ่านไพ่พลังงานลบเท่าไหร่อ่ะ เรามาต่อกันที่คนมีคู่กันเลยนะคะสำหรับคนมีคู่ชาวราศีตุลนะ ขอดูสถานการณ์หน่อยค่ะ Seven of Swords ส่องใครอยู่จ้าที่รัก ส่องแฟนตัวเองเหรอ Queen of Wands ว้าว บางท่านจะแต่งงานแล้วเนี่ย The Magician เหมือนจะลง ร่วมหอลงโลมการทรายสัญญาเซ็นสัญญา The World เกิดใหม่การเกิดใหม่ การเปลี่ยนสถานะที่ ค่อนข้างจะ รวดเร็วนะ สำหรับชาวมีคู่นะคะชาวราศีตุลนะคะดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของคุณนะจะขยับไปอีกขั้นหนึ่งนะคะมันมีการที่ มีการพูดคุยหรือว่าข้อตกลงอะไรบางอย่างเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงสถานะนะ Queen of Wands ขึ้นมานะคะดูเหมือนว่าจะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆขึ้นมานะแล้วก็มีKnight of Wands ขึ้นมานะคะการเริ่มต้นนี้นะเป็นการเริ่มต้นที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบเหมือนเป็นการเริ่มต้นครอบครัวนะคะแต่ว่ามันมี Seven of Swords ขึ้นมานะคะอาจจะมีการ กินแหนงแคลงใจกันนิดนึงอาจจะแบบว่างอนกันอะไรประมาณนี้ค่ะหรือว่ามันก็เลยมีการหรือไม่อาจจะมีการแอบสืบแอบส่องกันอยู่ว่าแบบคู่ของตัวเองคือตอนนี้เขาทำอะไรอยู่นะคะมีความระแวงนิดๆนะแต่ว่าจากหน้าไพ่คือมันดูเหมือนว่า มันจะมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีมันมีการเสนอเงื่อนไขอะไรบางอย่างอาจจะหมายถึงการแต่งงานการจดทะเบียนสมรสหรือว่าการที่จะทำอะไรร่วมกันนะคะทีนี้เรามาดูสิคะว่าคู่ของคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้างสถานการณ์คู่ของคุณชาวราศีตุลนะคะ Knight of Chalice เด็กถือไม้ มีการเริ่มต้นจริงๆค่ะ Three of Chalice นะ เขาคนนี้ของคุณค่อนข้างที่จะเป็นคน friendly นะคะอาจจะติดเที่ยวกันนิดนึงนะ Ace of Wands เขาจะเริ่มงานใหม่ The Chariot และ The High Priestess นะคะ สำหรับคนมีคู่ชาวราศีตุลนะคะ ดูเหมือนว่าจะมี การ ได้กลับมาเจอกัน มี The Chariot ขึ้นมาคนที่คุณคบคุณคุยด้วยจะเป็นคนที่แตกต่างจากคุณมากไม่ว่าจะเป็นอายุชาติพันธุ์ภาษาหรือว่าวัฒนธรรมนะคะคุณอาจจะดีกว่าคนต่างชาติได้นะคะทีนี้ในความสัมพันธ์ของในฝั่งของคุณนะตอนในฝั่งของคนของคุณนะตอนนี้คือเขาเหมือนมีการเริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆขึ้นมานะมีโปรเจกต์ใหม่ผุดขึ้นมา แล้วทีเนี้ยมันจะเป็นจะต้องมีการติดต่อสื่อสารกับใครหลายๆคนแล้วมันก็จะมี เขาเรียกว่าอะไร อาจจะมีใครบางคนที่แบบเข้ามาด้วยแบบไม่ได้ติดต่อแค่เรื่องงานนะคะจะมาแบบเสนออะไรบางอย่างให้นะทีเนี้ยมันก็ถามว่าเขาแบบว่าสนใจอะไรไหมเหมือนเขาไม่ได้สนใจในสิ่งเหล่านั้นเท่าไหร่นะคือมันก็มีสนใจบ้างแหละแต่ว่าด้วยตามภาษาเนาะแบบมีคนมาให้ความสนใจแต่คือเขารู้ว่าอะไรควรไม่ควรนะคะเขามองสิ่งเหล่านั้นด้วยการคิดพิจารณาการไม่ได้แบบใช้ความรู้สึกมากขนาดนั้นคือเขาสามารถวางตัวได้ดีอะค่ะ The Chariot เป็น Knight of Wands เหมือนเอ้ย Knight of Chalice Knight of Chalice นะคะเด็กถือถ้วยเขายังรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่มีกับคุณอะมันโอเคกว่านะคะแล้วเขาอยากจะทำตัวเองให้มั่นคงอะเพื่อที่จะกลับไปหาคุณนะเขาอยากจะมาหาคุณนะคะ The Chariot เนี่ย ทีนี้เรามาดูสิคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นยังไงชาวราศีตุล Ten of Wands อยากมาหากันนะแต่มาไม่ได้จะเป็นไปด้วยสถานการณ์นะมันก็เลยยังนิ่งๆกันอยู่นะคะ Nine of Pentacles เขาพยายามมากเลยอะเขาพยายามที่จะ ทำตัวให้ เหมือนสร้างฐานะค่ะ เขาเองก็เหนื่อยนะในการทำแบบสร้างฐานะอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาไม่ย่อท้อนะคะเขาจะพยายามเพื่อที่จะทำให้ตัวเองอ่ะมีฐานะมั่นคงแล้วเขาก็รอเขาอยากกลับมาหาคุณแนวโน้มความสัมพันธ์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้มันยังคงนิ่งอยู่ยังไม่มีการมาหากันอาจจะแต่ว่าจะมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่นะจะมีการติดต่อสื่อสารจะเป็นการพูดการคุยแต่ว่าไม่ได้เชิงในมาเจอหน้าแบบ face to face นะคะเพราะว่าหนึ่งอาจจะเป็นด้วยสถานการณ์โควิดเพราะอะไรเหมือนอย่างที่บอกคือมันเป็นคนที่คุณกำลังอยู่ด้วยคือไม่ใช่คนที่อยู่กับคุณเขาค่อนข้างที่จะอยู่ไกลนะคะเป็นคนอยู่ต่างที่ต่างชาติต่างภาษาอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้การเดินทางน่ะมันลำบากแต่ถามว่าเขามองคุณอยู่ไหมเขามองคุณอยู่นะคะ The High Priestess ส่องมองคุณผ่านลูกแก้วนะคะบางทีอาจจะแอบแอบมองอาจจะแอบส่อง Facebook คุณก็ได้นะคะ นะความสัมพันธ์ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะมันยังนิ่งอยู่นะคะสำหรับราศีตุลคนมีคู่นะแต่ว่ามันยังมีความคิดถึงกันอยู่นะคะโอเค งั้นเรามาดูสิคะไพ่อยากบอกอะไร Nine of Swords ถ้าสมมติทนความคิดถึงไม่ได้เดี๋ยวเขาจะบุกทะลวงมาหาคุณอีกไม่นานอีกไม่นาน Seven of Chalice ไพ่อยากบอกว่าอย่าคิดเยอะนะ เขายังคงมั่นคงกับคุณ Ten of Swords นะคะ อย่าทำอย่าแบบไพ่อยากบอกว่าอย่าคิดเยอะอย่าทำให้ตัวเองรู้สึกเจ็บปวดจงใช้ชีวิตให้มีความสุขแล้วก็อย่าใจร้อนนะถ้าสมมติบางทีคุณอาจจะเห็นจากหน้าเฟซหรือว่าดูอะไรของเขาที่แบบว่าเอ๊ะเขาไปแบบ ไปปาร์ตี้กับผู้หญิงไปปาร์ตี้กับเพื่อนผู้ชายแล้วมันมีผู้หญิงไหมอะไรเงี้ยคือคุณอย่าคิดเยอะจนพานไปโกรธเขาขนาดนั้นนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคือจากหน้าไพ่บอกแล้วว่าเขาคนนี้ค่อนข้างที่จะโฟกัสในเรื่องของงานและเขาเองก็อยากมาหาคุณนะคะเพียงแต่ว่ามันติดอยู่มันติดตรงที่ว่ามันทำอะไรไม่ได้มันติดตรงที่ว่าสถานการณ์มาไม่ได้มาหาไม่ได้เขาติดงานนะคะดังนั้นนะคะไพ่ก็เลยอยากบอกให้คุณว่าให้มีสติเยอะๆนะคะอย่าใช้อารมณ์นะมากอย่าใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลนะคะให้คิดพิจารณา ถึงเหตุผลดีๆมีอะไรก็คุยกันดีๆไม่ใช่เอาแต่อารมณ์แล้วคุยกันเพราะมันจะยิ่งทำให้ เจ็บปวดนะเพราะว่าคือหนึ่งการที่คบคนไกลใจคุณต้องนิ่งนะคะแล้วคุณต้องมีความมั่นใจในตัวกันและกันนะคะ โอเคนะสำหรับคนมีคู่นะคะชาวราศีกุมนะในเดือนกุมภาพันธ์ยังนิ่งอยู่นะยังไม่ได้มีเกณฑ์มาเจอกันนะคะแต่ว่าความสัมพันธ์ของคุณยังคงแน่นอยู่นะยังคงมั่นคงอยู่นะคะไม่ต้องกังวลไปนะคะเพียงแค่สื่อสารกันให้เยอะๆนะคะ โอเคเนาะเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ โอเคสำหรับการอ่านไพ่ของราศีตุลความรัก ของราศีตุลทั้ง3สถานะในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะก่อนจากกันขอฝากช่องด้วยนะคะช่อง Nicha Tarot ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่เนาะสำหรับการดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ใต้ description box ได้เลยนะคะแล้วก็ผู้อาจจะพยายามตอบให้นะคะแล้วก็ถ้าสมมุติมีอะไรผิดพลาดไปในคลิปนี้ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสามารถคอมเมนต์ติชมได้นะคะโอเคละค่ะไปจริงๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย